เก๋งไซส์เล็กขับสนุกดีไซน์โดดเด่นค่ะ กับราคาผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 ตลอดสัญญา วันนี้แพมพามาชมเป็น MG3 ค่ะ รถปี 2021 นะ คันนี้เลขไมล์แค่ 40,000 โล วันนี้น้องให้อะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวแพมพาไปดูรูปรายละเอียดรีวิวกันรอบคันนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากให้แพมทำคลิปอธิบายรุ่นไหนเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ไว้ได้เลย เริ่มกันที่ไฟหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าให้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ ลูกค้ามาพร้อมคู่กันแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ MG นะคะ ตัวรถเป็นรถโทน two-tone นะคะ สีดำตัดกับสีเหลืองแบบนี้นะคะ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะ ล้อแม็กขอบ 16 ค่ะ ยางปี 2023 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ก่อนส่งมอบก็มีเปลี่ยนในส่วนของตัวยางเช็ครายละเอียดให้ก่อนรอบคันค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้มาพร้อมสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับสีเหลืองนะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ที่จับมือนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถเลย เดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างดีกว่า ก่อนเข้าไปด้านในตัวรถค่ะ ลูกค้าในส่วนของประตูข้างคนขับนะคะ ตัวนี้สามารถกดล็อกนะคะปลดล็อกหรือล็อกนะคะ จากฝั่งคนขับได้เลยนะคะ ที่จับที่เปิดตัวนี้ตัดมานะคะ เป็นสีเงินแบบนี้เลยนะคะ กระจกทั้ง4บานนะคะ ตัวนี้ให้ปรับไฟฟ้าเช่นกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างแล้วก็สภาพรถนะคะ ลูกค้าสามารถมาเช็คมาทดลองขับได้เลยนะคะ รับประกันนะว่าไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับใหม่อย่างแน่นอน ภายในห้องผู้โดยสารค่ะ ในส่วนของสีเบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีตัดกันนะคะ เพื่อเพิ่มความหรูหราแล้วก็โดดเด่นนะคะ ในส่วนของสไตล์การตัดเย็บเนี่ย ตัวนี้เพิ่มความหรูหราแล้วก็ยังทำให้รู้สึกด้านในนะ ห้องผู้โดยสารกว้างขวางอีกนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีทูโทนตัดกันแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลหน้าก็จะเป็นสีเดียวกัน หน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วค่ะ ลูกค้ารองรับในส่วนของตัวเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ USB นะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัวนี้เป็นช่องปรับแอร์นะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ USB ได้อีก 1 จุดนะคะ คันนี้ให้มาเป็นเกียร์ออโต้เช่นเดิมนะคะ ตัวเบรกมือเป็นเบรกมืออัตโนมัติมาพร้อมกับที่วางแก้ว 1 จุดตรงนี้นะคะ และที่สำคัญนะคันนี้นะคะ ลูกค้า และที่สำคัญค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นเครื่อง 1.5 ซันรูฟนะ คันนี้ก็ยังเปิดในส่วนของตัวซันรูฟนะคะ รองรับระบายอากาศได้อีกเช่นกันนะคะ หน้าร้อนหน้าหนาวตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับผู้หญิงสายคอนเทนต์อย่างเรานะคะ คันที่มีซันรูฟคันนี้ตอบโจทย์เราอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม ไล่ปิดนะคะ กดปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยค่ะ ลูกค้าตัวนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นพวงมาลัยตัดแบบนี้ เพื่อให้เวลาขับนะคะ ตัวนี้จับกระฉับกระเฉงและยังรองรับในส่วนของระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ กดรับสายนะคะ กดวางสายบน พวงมาลัยแบบนี้ได้เลยนะคะ ถือว่าตัวนี้สะดวกสบายนะคะ แม้ว่าเวลาขับรถตัวนี้ก็ไม่ต้องหยิบถือหยิบโทรศัพท์คอยหยิบจับอะไรให้ยุ่งยากอีกนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ มาตรวัดตัวนี้ให้มาเป็นสีขาวนะคะ แสดงในส่วนของระดับน้ำมันนะคะ ระดับในการขับนะคะ แล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 42,151 กิโลเมตรเท่านั้นเอง อย่างที่บอกค่ะ ลูกค้าคันนี้แม้จะเป็นรถเก๋งไซส์เล็กก็ถูกออกแบบมาให้ด้านหลังกว้างขวาง นั่งสบายทั้งผู้ขับแล้วก็ผู้ซ้อนนะคะ ด้านหลังก็กว้างขวางมากๆเช่นกันนะคะ ตัวเบาะก็เป็นเบาะสีเดียวกันกับเบาะด้านหน้าเลย ที่เก็บสัมภาระด้านหลังค่ะ ลูกค้า ตรงนี้ก็สามารถบรรจุเก็บของเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือเดินทางไกลคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ เนื่องจากว่าเป็นรถเก๋งคันเล็กนะ แต่ยังรองรับในส่วนของผู้โดยสารนะคะ แล้วก็ยังรองรับในส่วนของการเก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ ผู้หญิงอย่างเรานะ วันนี้แพมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น MG3 แต่ไม่ใช่แค่ผู้หญิงขับได้นะ ชายก็ขับได้ หญิงก็ขับได้นะสำหรับคันนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วและสนใจเป็นคันนี้นะคะสำหรับวันนี้แพมให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ ปกติแล้ว 360,000 บาทนะคะ วันนี้แพมให้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 250,000 บาทถ้วนนะคะ ถ้าผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ เบอร์โทรจะเป็น 0942899320 หรือทักบ้านเขียวของเราก็ได้เพื่อดูรายละเอียดเงื่อนไขเพิ่มเติม จะเป็นแอด53 ตัวแล้วก็ B1 ตัวคลิปหน้านะคะ อยากดูรถรุ่นไหน หรืออยากให้แพมทำรีวิวโปรโมชั่นราคาคันไหนพิเศษให้อีกนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยนะ
รถบรรทุกเขาตาม รถแบงค์ ลาย เรื่องนี้ค่อนข้าง ใช่ไหม แต่ตอนเนี้ย ขายไป599 599 ไปที่ 582,000 บาท ไม่งั้นก็ต้องแบบ เขาอนุมัติมาแค่นี้อ่ะ มันอนุมัติมาแค่นี้